หัวขัวใหม่ๆนี่
ครับผม พาไทยกรุงเทพมาส่งท้ายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับก่อนกลับเพิ่นว่า คันบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนี่มาบ่ฮอดครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อสดๆครับผมน้ำข้นๆครับผมนี่รอชมกันเลยครับ กับพี่เดียวคือเก่าครับผมพี่เดียวสิเป็นหมี่เหลืองครับของผมสิเป็นมาม่าครับผม คนๆไปเลย อ้าว ใส่เลย อุ้ย แต่เราสิเอาน้ำร้อนลงอีกบวงหนึ่งครับมันสิแบบเป็นข้นๆดำๆเลยครับผม แต่ตอนนี้มันยังออกแดงๆจักหน่อยไม่ต้องตกใจครับผมมันมีสูตรมันมีสูตร อืม นี่ฮะน้ำร้อนตามครับผมบาดนี้ นี่เฮ้ยดำปึ๊ดบาดทีนี้ครับผม โอเคครับผม ไปเสิร์ฟไปแซ่บนำกันเลยครับผมอันนี้เบิ่งจีพริกสดๆครับผมถั่วขัวใหม่ๆตำใหม่ๆเลย พริกต้องมีสองจามแล้วมื้อนี้แม่ค้าเด้อ สองปิ้งเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> นี่ มาครับผมส่งท้ายไทยกรุงเทพสิกลับบ้านแล้วมื้อครับพามากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆว่ะน้ำตกข้นๆครับ ปรุงแจ่วก่อนครับก๋วยเตี๋ยวนครพนมก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกต้องมีครับผม ลืมบอก ถั่วขั่วครับแล้วก็กระเทียมเจียว นี่ครับผม ซอสพริกลงไป ซอสพริกลงไป น้ำตาลครับ ซอสพริกน้ำตาล โอ้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ของพี่เดียว
มีเหลืองของพี่เดียว อือ เออโถ พริกจีหอมๆครับผม ของผมมาม่าครับผมเส้นมาม่า อืมพริกจีหอมๆเลยพี่เดียว น้ำตาล
น้ำปลาบ่นี่
อืมปลา น้ำตาลกะปิครับใส่แจ่วนี่ กะปิแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อย นี่ครับ เพื่อว่าช่วยให้กะปิละลาย อืม ขาดน้ำพี่เดียว อืม เอ้าบาทนี้ พริกป่นใส่จักหน่อย
กินก๋วยเตี๋ยวบ่
น้ำตาลบ่ กินก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> มามา
อันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปื่อย
นี
อาจารย์เปื่อยเลย
่ครับผมพี่น้อง แจ่วซอสพริก ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆพี่เดียวกำลังปรุงเลยโอ้ย นี่ครับยัง original อยู่ของผม มาครับพี่น้องมามา ผักสดๆพริกจีหอมๆนี่
เอาให้
ใส่เลยบ่พี่เดียว มาครับผมแซ่บๆร่วมกันครับบ้านนี้ ปรุงก็แล้วอยู่ สดไปแล้วสองคำแล้วไม่การแล้วครับผมเพิ่มพริกก่อน อืม มันตัวน้องไปทีนี้ ไม่รู้พี่เดียว <laughs> อ๋อเนื้อ ตอนใหญ่ๆเลย ใส่เนื้อก่อนเลย เนื้อกับแจ่วพริก อืม เนื้อครับผม อืม พริกหวานเนาะ โอ้ เพิ่มพริกครับผมได้การไม่ไกล <laughs>
หอมพริกจีแล้ว
หอมเนาะพี่เดียวพริกจี้ พี่เดียวจะกล้ากินคือลูกอีสานบ่
บ่บ่
ใส่เทอละไม่นะ
บ่ไหว
<laughs> เอาเธอละซองหน่วยก็พอแล้ว อืม หอม ใส่ผัก บรรยากาศร่มหนาว สดก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศเลยครับ อืม อืม ลืมเอาเกี๊ยวใส่วะเอาพี่เจ้า อืม เนื้อลวกตอนใหญ่ๆครับ สดๆฉ่ำๆเลย ครับ <coughs> ไหนเดียวมาฮอดแล้วนคร ได้ดึกก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่ เตี๋ยวเจ้าพริก เลือดแปลงก็ได้กินแล้วมันบ่ ขาดยังป่นกบก็ได้กินแล้ว อืม ขาซอยจุเนาะ อีกบ่ หึพริกจีนี่ อีกจักถ้วยบ่ อืม <laughs> อีกถ้วยหนึ่งบ่
ผู้ประทำเถื่อ
สดลูกชิ้นเลยครับ อืม หน้าเพิ่นจี้อยู่บ่ หน้าขอพริกจี้อีกนะครับพริกจี้ อืม เปรี้ยวเจอพริกหวานแล้ว เจ้าขาครับ ผักสลัด <coughs> ห้ำใส่ผักโหระพาครับ หอม หน้ากากครับ ระวังตอนกะปิระเบียว นี่ครับ หน่อยข้างขนาด อืม ครับผมเติมเรื่อยๆนี่รายการครับ
จัดเลยไหมขวดเล็กอ่ะ เดี๋ยวจะให้หัวหน้ากินด้วย
เอามาเลยครับมาเลยเจ้าก็คิดปิดไว้แน่
ขาตัดหญ้าบ่พี่เดียว
อืม
ขาตัดหญ้าหน้าบ้านนะ มาครับมา
อ๋อ ต้มปลาอยู่หั่นหนูมาเป็กเท่ากันมือ
เมื่อบอกลูกชาย เมื่อแล้วบอก
ใครก็
ลูกชายเมื่อแล้วบอก
เออเมื่อเบิดแล้ว
อืม แต่เช้ามานี่ไปแวะจักร้านแล้ว
ร้านนั้นร้านนั้นร้านนี้
ด้านละซองเป็ก
ไม่
บ่โอ้โหแน่นอนขนาด <laughs> อยู่บ่มือละขวดใหญ่ อยู่บ่
ประมาณพุ่นเดียว
ประมาณขวดใหญ่เลย
ทำอีกนี่
อ๋อข้ามอีก
สันเลิกงานมาอีก
<laughs>
เข้าอีกผู้ละห้าสิบอีก
อืม แน่นอนแน่นอน
เด็กตลอด
ร้านนี้ทั้งเกียรติทั้งแข็งครับ เพราะลูกหลานนานๆทีได้มา
อืม
เนื้อเปื่อยมาก
มีเหรอ
เนื้อเปื่อยมาก
วัดชิวเหรอ
อืม
โอ้เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยให้พี่เดียวด้วย
ใส่เลยใส่ถ้วยเลย
พี่เดียวครับ
อืม
ใครจะเอาจากเทียมเจียวเหรอ
ใส่เลย
อืม
โอเคครับ
นี่ของอร่อยทั้งนั้นเลย
โอ้ยเนื้อเปื่อยเนาะ
ครับ
เอาขึ้นจากหม้อเลยบนนี้นะ
ใช่
ฮะ
เห็ดนะทำน้ำซุป
ใส่เสียสีเดียวกันสู้สู้ขึ้น
โอเคโอเค
ใส่ผิดเสียแล้ว
โอ้ยครับผมเนื้อเปื่อยๆดึงๆเลย อืม เจอพริกหวานบาดนึง
ต้มปลาเนียนอยู่หัน
อืม นะครับ
ผมใส่ใบมะขาม
ในการเหรอ
อืม
บ่ใส่สมุนไพรน้ำบ่
บ่บ่ใส่จังซี่
บ่
เออใส่ต้มใบมะขามกับ ใบกะเพรา โอ้ยต้นหอมบ่
มันจังนัววะ
บ่มี
อืมนะครับ
เอ้า
หัวไชเท้า
จะจังหวะอยู่ ขี่มอเตอร์ไซค์หนีหรืออะไรที
อุตส่าห์ทำเที่ยงวันอาทิตย์เลย
โอ้ เกือบบ่หมด
เขาเปิดสนามหมดเลยปะ
เปิดแล้วเราไปไอ้นั่นอยู่ไปส่ง
ขาดสองคนเขาว่า
มันมีแต่นักตีแต่ก็ แต่นักมวยยังขาด
เหมือนที่เอาว่าเป็นขวด
ของพี่ตุ๊กตาเอาเส้นเล็กเนาะ
มีมีขาว
มีขาวเนี่ย ตุ๊กตามีขาว
เอ้ายังมีเอาว่าเป็นขวด
ผมมีผมมี
เดียว
พี่เดียวเลี่ยงพี่เดียวเลี่ยง
โอ้
ขอบคุณคนไหนแม่
เออขอบคุณหลายๆ <laughs>
อืมทอด
บ่สิไปตลาดอยู่เลย
เอาก็
บ่ไหวมาปิก
จักซองเป็กก่อนจั่งไป ตอนแลงอะแวะลงมาเป็กใหม่
เอาเอาฝากไว้นี่ เมื่อมื้อใด
มื้ออื่นครับ
เมื่อมื้ออื่น
มื้อแลง
ค่อยไปฮอดแล้วโทรมามื้อเช้านี่ ไปส่งอีบิมอุดร นอนอยู่หั่น วานมื้อก่อน พักแล้ว ยิงยาวต่อไปฮอดเมืองไหนนี่ ไปส่งอีก้อยอีก
อื้อหือ
ครับคันเดียวกัน
เออ
โอ้บักเกมกับมาเนาะ
อัด เกมไปแต่มันต่างหากแล้วมัน เกมกับรถของมันต่างหากคัน เคอรี่คันนั้นเด้หลังคาสูงๆมันไปเรียนงานแล้วมาส่งมุกดาหารอีกแล้วมื้อนี้
ด้วยกัน
ป๊านี่ขับรถพ้นเลยหน่อย
มันก็ส่งไก่แท้
มาส่ง ท่าอุเทนนครพนมท่า
โอ้โซนโซนนี้เลย
เออมาส่งภาคอีสานฝั่งฝั่งนี้ นี่มันขับรถพ้นขับผู้เดียวทำเนี่ย
แวะใส่แวะบ้านผมเนาะ
เออก็มานอนนี่ทีละสองสามชั่วโมงก็กลับ
อืม
คันบ่มีงาน บ่โทรมาเอามันก็
ครับผู้เดียวฮะ
เออมันขับผู้เดียวเลย
โอ้ว้าว
เก่งแล้ว ผมมันบ่ได้แล้ว
ว่าหรือว่าเด็กน้อยกำลังห่าวเนาะวัยรุ่นเนาะ
จอดตลอดแล้วผมเนี่ย
เออ
เห็นผมนี่ต้องจอดตลอดแล้ว บ่ไหว
หาวลองแล้ววัยรุ่น
อ่ะแต่ว่าข้อยไปเอา เอารถบักเกมคันดำ ที่บักต้นมาลากกันนี่
อืม
ไปเอาอยู่ ไทรน้อย ลงชะอำ
อ่า
บักต้นก็บ่ไหวหากวิน
<laughs> เมารถ
ยองผู้เดียวจะมาฮอดบ้านอีกพันกว่าโลเอาไปเออไป
เออ
อันนี้ของพี่เดียวนะ
อืม
ยังไม่หมดด้วยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปชะอำไปกลับก็สี่ร้อยโลแล้ว
เอาเอาเอาพี่ต้อง เอาลูกเอา
เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนแน่นแล้วจึงก่อน
ไปชะอำก็ไปกลับสี่ร้อยโลบาดนี้
เติมให้พี่เดียว
ตีออกบัดเฮาอีกเจ็ดร้อยกว่าโลเป็นเท่าใดพันกว่าโลมา
สี่แล้วสี่ร้อยสิบเก้ากิโล
ฮะพี่เดียวน้ำเก๊กฮวยจบท้าย
ก็
เออเว้ยเจ้าสุดยอด
เบาผมเบาเลย
ฮะ
เบาเบา
เอา
เอาเลยครับผมบอกครับ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยครับ <laughs> โอ้ยได้พี่เดียวได้การ น้ำตกข้นๆนี่ แซ่บๆน้ำกันครับ ส่งท้ายไทยกรุงเทพครับอย่างเปรมอาทิตย์หนึ่ง <laughs>
ใส่บ่หลายก็ใส่
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ